สวัสดีครับ มีคำถามเข้ามาเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนอีกแล้วนะครับว่าเออถ้าเราฉีดกระตุ้นไปแล้วเนี่ยนะครับภูมิต้านทานของมันของเราเนี่ยที่ได้มันตกลงเร็วนะครับไม่กี่เดือนมันก็เริ่มตกแล้วเนี่ยเราควรจะไปฉีดดีหรือว่าเราจะรอเว้นช่วงไปก่อนนะครับเพราะว่าบางคนก็กังวลว่าเออเนี่ย Omicron มันเริ่มเข้ามาแล้วนะครับถ้ารอให้มันระบาดอีกสักระยะหนึ่งแล้วเราค่อยไปฉีดนะตอนนั้นเราก็จะมีภูมิสูงพอแต่ถ้าเราฉีดไปตอนนี้นะภูมิมันอาจจะตกก่อนที่ตัว Omicron ของเรามันจะระบาดแล้วถึงเวลานอนนั้นนะเราก็จะกังวลแล้วต้องไปฉีดอีกเข็มหรือเปล่านะครับวันนี้ผมก็จะมาอธิบายในมุมมองของผมให้ฟังนะครับอันนี้คือเป็นการอธิบายตาม ตรรกะทางภูมิคุ้มกันวิทยาเฉยๆนะครับดูว่าท่านจะเห็นเป็นยังไงตรงส่วนการตัดสินใจว่าจะฉีดตอนนี้หรือจะรอไปก่อนแล้วค่อยฉีดเนี่ยอันนี้จะต้องเป็นการตัดสินใจส่วนตัวของท่านแล้วนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ โอเคสิ่งแรกที่เราต้องทำความเข้าใจกันก็คือการฉีดเนี่ย ฉีดวัคซีนต่อให้กระตุ้นไปเข็มสามเข็มสี่เข็มห้าหรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่นะครับภูมิต้านทานหลังที่ฉีดเนี่ยมันขึ้นจนถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะต้องตกลงภูมิต้านทานที่ว่าก็คือภูมิต้านทานแบบแอนติบอดีซึ่งมันเป็นโปรตีนซึ่งลอยไปลอยมาอยู่ในเลือดของเราแล้วก็เข้าไปสู่ระบบน้ำเหลืองแล้วก็ไปตามส่วนต่างๆของร่างกายเรานั่นเองนะครับภูมิต้านทานส่วนนี้เนี่ยจะต้องลดลงถ้ามันไม่ลดลงนี่สิผมถึงจะคิดว่ามันมีปัญหานะครับร่างกายคนเรา โปรตีนพวกนี้มันออกมา ด้วยการกระตุ้นถ้าไม่มีตัวกระตุ้นมันจะต้องหายไปนะครับถ้ามันคงอยู่ตลอดเวลาแล้วมันสูงอยู่ตลอดเวลาอันเนี้ยเป็นโรค เป็นโรคนะครับแล้วผมไม่ได้กังวลกับการที่ภูมิต้านทานพวกนี้มันจะลดลงเลยแม้แต่น้อยทำไมผมถึงคิดเช่นนั้นนะครับ ภูมิต้านทานอย่างที่ผมเคยเล่าไปหลายรอบแล้วท่านก็ลองไปดูคลิปเรื่องภูมิต้านทานที่ผมเคยเล่าไปก็ได้ มันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับภูมิต้านทานของเราเนี่ยถ้าพูดถึงระบบเฉพาะแอนติบอดี เพียวๆเลยนะฮะมันจะมีเซลล์เซลล์หนึ่งซึ่งเรียกว่า B เซลล์นะครับ B เซลล์ตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าที่ในการกลายไปเป็นเซลล์ซึ่งผลิตแอนติบอดีตัวนี้ซึ่งก็คือพลาสมาเซลล์นะครับแล้ว B เซลล์ตัวนี้เนี่ย พอมันทำหน้าที่ของมันเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีจำนวนเยอะอยู่ตลอดเวลาไม่ได้นะครับพลาสมาเซลล์จะเยอะแยะไปไปเต็มเลือดของเราไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรของร่างกายของคนเรานะครับอ่าสิ้นเปลืองยังไงก็เหมือนกับว่าถ้าท่านเอาบอกว่าเออเนี่ยจะมีศัตรูมารุกรานท่านเอ่อวันนี้ แต่เขามาแค่ครั้งเดียวเนี่ยแล้วท่านปราบเขาไปแล้วเนี่ยนะครับท่านจะเอาทหารวางไว้ตรงนั้นตลอดเวลามันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายซึ่งมันเพิ่มเป็นเงาตามตัวร่างกายก็เช่นนั้นนะครับคือจะจะให้แอนติบอดีมันสูงอยู่ตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับร่างกายเราก็จะต้องเอาพลังงานไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์มากขึ้นนะครับดีกว่าเอามาสร้างแอนติบอดีนะแล้วร่างกายทำยังไงเพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์สองอย่างก็คือหนึ่ง ลดการใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลือง อันที่สองยังสามารถป้องกันเมื่อศัตรูเข้ามาในร่างกาย ร่างกายมีระบบความจำครับ ความจำคือ memory B cell นี่แหละครับ เวลาที่เขาทำหน้าที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็จะกลายไปเป็น B cell ชนิดที่เป็นความจำ ส่วน B cell ตัวอื่นเนี่ยก็จะลดการมีบทบาทไปแล้วก็หายไป หรือบางทีก็ตายไปนะครับ ปริมาณแอนติบอดีซึ่งสร้างจากตัว plasma cell plasma cell เนี่ยก็จะมี แบ่งเป็น เอาง่ายๆแล้วกันมีแบบอายุสั้นกับอายุยาวอายุสั้นมันก็ตายไปทำหน้าที่เสร็จเจอสิ่งแปลกปลอมเสร็จกำจัดเสร็จมันก็หายไป อายุยาวมันก็ไปซ่อนตัวอยู่สักที่ของร่างกายเราซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในอยู่ในไขกระดูกเรานี่แหละครับนะ มันก็จะอยู่ตรงนั้นคอยปล่อยแอนติบอดีต่ำๆออกมานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วถามว่าพวกนี้มันดียังไงนะครับ Memory B cell หมายความว่าถ้าท่านสามารถกระตุ้นตัวนี้ได้ ถ้ากระตุ้นตัวนี้ให้เกิดความจำที่ดีได้ ครั้งต่อไปเมื่อมีเชื้อจริงเข้ามาในร่างกาย ตัวนี้แหละครับ มันจะเพิ่มจำนวนมหาศาลอย่างรวดเร็ว แล้วกลายไปเป็นเซลล์ซึ่งทำหน้าที่ในการผลิตแอนติบอดีเดี๋ยวนั้นเลย ก็คือ plasma cell นั่นเอง ดังนั้นภูมิต้านทานของท่านตอนแรกที่กระตุ้นโดยวัคซีนเนี่ยมันขึ้น แต่วัคซีนมันไม่ได้อยู่ในร่างกายท่านตลอดนะครับ ภายในไม่กี่วันเนี่ยมันจะหายไปจากร่างกายท่านโดยหมดสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ วัคซีนหายไปแล้ว spike protein ที่อยู่ในนั้นก็จะหายไปโดนร่างกายกำจัด แล้วภูมิต้านทานของท่านมันก็จะอยู่สูงอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นมันก็จะตกลงเพราะมันไม่มีอะไรไปยุ่งกับมันถูกไหมครับ แล้วถ้าท่านตอนนี้เกิดความจำได้ แล้วถ้าท่านไปติดเชื้ออีกรอบหนึ่งภูมิต้านทานที่หายไปเนี่ยมันจะกลับมาใหม่ครับ มันจะกลับมาใหม่ คำถามก็คือเรากระตุ้นไอ้ memory B cell ของเราได้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็ด้วยการกระตุ้นด้วยวัคซีนนะครับ แล้ว memory B cell เนี่ยมันไม่ได้หายไปเหมือนกับแอนติบอดีนะครับ มันอยู่กับเราไปอย่างนั้นนั่นแหละครับ อยู่ไปตลอดเลย แล้วที่สำคัญไม่ได้มี memory อย่างเดียวนะครับ plasma cell ที่เมื่อกี้ผมว่าเนี่ยมันจะมี long lived plasma cell คือ plasma cell ที่อายุยืนนะครับ อายุยืนแค่ไหนอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ตลอดชีวิตนะฮะ ถ้าเกิดตัวนี้ขึ้นมาได้เนี่ย เออแต่ว่า บางท่านก็อาจจะมาคัดค้านผมว่า long lived plasma cell อยู่ตลอดชีวิตแน่เหรอ ถ้าท่านไม่เชื่อนะ ท่านก็ลองไปหางานวิจัยดูได้ครับ ผมทำงานในห้องแลบที่ทำเรื่องนี้นะครับ ผมก็สามารถมาบอกได้เลยนะฮะ ก็มันเป็น long lived plasma cell วิธีการที่เขาศึกษาก็คือไปเอาไขกระดูกของคนที่ผ่ากระดูกออกมาเนี่ยนะฮะ อายุ หกเจ็ดสิบ ที่เขาเปลี่ยนข้อสะโพก เอาตัวนั้นมาตรวจดูว่ามีภูมิคุ้มกันต่อวัคซีน เอ็ม เอ็ม อาร์ ซึ่งฉีดเข้าไปตอนเด็กเลยเด็กจิ๋วเลยนะครับ ยังอยู่หรือเปล่า ปรากฏว่ายังอยู่และอยู่ใน long lived plasma cell ของคนอายุ เจ็ดแปดสิบ ด้วยอ่าท่านลองไปหางานวิจัยเองเลยนะครับ มันมีแล้วนะครับ อันนี้ก็คือถ้าท่านสามารถกระตุ้น memory B cell กับ plasma cell ได้ ท่านก็จะมีความทรงจำที่เป็นแอนติบอดีซึ่งสร้างมาเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อที่ท่านเจอเชื้อ ดังนั้นในส่วนตัวความคิดของผมคิดว่าการที่ท่านฉีดเข้าไปตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยแหละ มันจะเสริมสร้างทำให้ memory B cell ของท่านมีความแข็งแกร่งสูงขึ้น มีโอกาสสร้างความทรงจำที่ดีขึ้น การตอบสนองจะดีขึ้นตั้งแต่ตอนนี้เลย แต่ถ้าท่านรอในช่วงนี้ ก็มีเป็นไปได้สองอย่าง หนึ่ง ท่านมีความทรงจำของ B cell ที่ดีอยู่แล้วไม่มีปัญหาโอเคอันนี้ได้โชคดีครับ ถ้าความทรงจำของท่านไม่ดีล่ะ เช่นถ้าท่านเป็นเด็กหลังห้องแล้วเรียนไม่เก่งอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเออไม่ค่อยมีครูมากระตุ้นมาคอยบอกข้อสอบมาคอยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมากระตุ้นนิดนึงถ้าอาจจะโอ้ไปเจอข้อสอบจริงโอ้ทำไม่ได้คะแนนตกอะไรเงี้ย ความทรงจำของท่าน B cell ของท่านไม่ดีโอ้ไม่มีใครมากระตุ้นตั้งแต่ตอนนี้รอไปถึงใกล้ๆที่เชื้อมันจะมาแล้วไปไปแย่งกันฉีดตอนนั้นอ้าวไม่ทัน อ้าวภูมิท่านอาจจะไม่ขึ้นก็ได้ภูมิท่านโอ้มันอาจจะดีก็ได้แต่ถ้าท่านติดมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นน่ะท่านทำยังไงล่ะมุม memory B cell ท่านยังไม่มีแต่ท่านยังไม่ได้ฉีดวัคซีน เสร็จสิครับนะฮะแล้วเกิดสมมุติว่าท่านที่ต้องการไปฉีดเอาตอนช่วงที่มันระบาดจะเกิดอะไรขึ้นครับ แย่งกันฉีดใช่ไหมครับจองกันเป็นยังไงครับจองจองวัคซีนกันได้หรือเปล่านะฮะจองแล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาไหมตัวนี้ผมคงจะไม่พูดนะครับท่านที่เคยจองก็คงจะรู้ดีว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับท่านทำได้หรือเปล่านะอันนี้ก็ฝากไปคิดกันเล่นๆนะครับแต่นี่ยังไม่หมดนะนี่เป็นแค่ภูมิคุ้มกันแบบแอนติบอดีเท่านั้น มันยังมีภูมิคุ้มกันของร่างกายที่เหนือไปกว่านั้นก็คือภูมิคุ้มกันแบบเซลล์ก็คือ T cell immunity นี่แหละครับนะซึ่งมันจะไม่ได้มีแค่ตัว T cell ตัวเดียวมันมี T cell หลายๆแบบหลายชนิดแต่ T cell ก็จะมีความจำเหมือนกันแล้ว T cell เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เก่งมากในการ ทำให้เราไม่มีอาการของโรครุนแรงได้นะครับ โรคของเราจะไม่รุนแรงด้วย T cell ตัวนี้แหละเพราะว่ามันเป็นปราการด่านสุดท้ายก่อนที่จะเกิดปัญหากับร่างกายเราขึ้นมา ถ้าเราสามารถกระตุ้น T cell ตัวนี้ได้นะฮะมันจะดีมาก T cell ตัวนี้อยู่ได้นานแล้วก็สามมันมีความสามารถอย่างหนึ่งของ T cell ซึ่งแตกต่างไปจาก B cell คือ ลักษณะที่มันจดจำเชื้อเนี่ยนะครับมันจะใช้ลักษณะวิธีการจดจำที่แตกต่างไปจาก B cell B cell เนี่ยจะเห็นแค่ไอตัว spike protein ที่เราบอกนี่แหละนะครับมันจะจำแค่ส่วนเดียวนะแต่ถ้า T cell เนี่ยมันมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนวิธีการรับรู้บางอย่างได้แล้วอย่างที่ผมเคยเล่าไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับว่า T cell เนี่ยนะฮะเราเจอตรวจกับสายพันธุ์ Omicron เลยนะครับสายพันธุ์ Omicron นี่แหละครับว่ามันยังเจอว่า มันยังได้ผลในการที่ T cell จะเห็น Omicron อยู่เห็นเซลล์ซึ่งติด Omicron ได้อยู่นะครับ มันไม่ใช่ว่า T cell เขาจำไม่ได้นะครับว่าเนี่ยตัวแปลกปลอมเข้ามาในร่างกาย T cell เขายังจำได้ครับ T cell เขาฉลาดนะอ่านะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราสามารถกระตุ้น T cell ได้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วถามว่าวัคซีนทำอย่างนั้นได้หรือเปล่าได้ครับมีงานวิจัยมหาศาลท่านลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้ผมก็แปะลิงก์ไว้ในนั้นเยอะแยะไปหมดนะครับอ่ามันมีแล้วนะครับ T cell สามารถกระตุ้นได้ด้วยวัคซีนพวกนี้นี่แหละครับนะ ดังนั้น โดยส่วนตัวของผมคิดว่าถ้าสามารถทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันแบบ T cell มี memory cell มี memory B cell มี long lived plasma cell อยู่ในร่างกายและทำให้มันเกิดขึ้นได้นั่นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเราจะไม่มีทางรู้ได้ว่ามันเกิดแบบนั้นขึ้นมาหรือยังเราฉีดเข้าไปมันถึงจะสามารถมีโอกาสทำให้เกิดแบบนั้นได้ถามว่าฉีดเยอะเกินไปเกิดอะไรขึ้นไหมไม่เกิดอะไรขึ้นครับ บอกเลยไม่เกิดอะไรขึ้นครับ มันไม่ทำให้มีอันตรายอะไรแต่อย่างใดนะฮะ ฉีดหลายชนิดฉีดยังไงก็ไม่มีอันตรายอะไรแน่ๆอยู่แล้วนะครับ โดยส่วนตัวผมถ้าคิดทางทฤษฎีเนี่ยก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอยู่แล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกคลิปต่อไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เรื่องว่าการฉีดวัคซีนเยอะๆเนี่ยจะทำให้ท่านเป็นโรคมะเร็งโรคภูมิต้านทานต่อตัวเองอะไรจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในทางทฤษฎีเรามีอะไรบ้างในหลักฐานทางการแพทย์เรามีอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆเรื่องนี้ผมเคยพูดไปแล้วเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วนะครับ ท่านก็ลองย้อนไปฟังดูก็ได้ครับ ผมพูดไว้ชัดเจนแล้วนะครับ ผมก็ยังยืนยันความคิดเดิมอยู่ดีนะครับ ว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่วนตัวผมถ้าผมฉีดไปเรื่อยๆผมก็ฉีดอยู่ดีนะครับอ่า ก็เป็นความมั่นใจส่วนตัวของผมอย่างนี้เลยนะฮะ อ่าทีนี้ก็อย่างที่ต้องเกริ่นไว้ตอนแรกนะครับ ว่าการที่จะตัดสินใจว่าจะฉีดตอนไหนฉีดยังไงเนี่ยก็จะต้องเป็นความตัดเป็นการตัดสินใจส่วนตัวของท่านนะครับ ผมมาชี้แจงในฐานะที่เข้าใจเรื่องระบบภูมิคุ้มกันวิทยาเท่านั้นนะครับ ก็มองให้เห็นผลประโยชน์ มองให้เห็นประโยชน์ต่างๆ ซึ่งการฉีดก่อนเนี่ยผมคิดว่ามันดีกว่า แล้วเวลาที่ผมฉีดเนี่ยผมก็จะฉีดตามระยะเวลา ไม่ได้ฉีดตามระดับภูมิ เพราะว่าภูมิของ B cell อย่างที่ผมอธิบายไปคราวที่แล้วเรื่องแอนติบอดีมันไม่ได้สัมพันธ์กับ T cell เสมอไปนะครับ แล้วการตรวจ T cell มันไม่มีครับ มันตรวจไม่ได้นะฮะ ตรวจได้เฉพาะในงานวิจัยซึ่งเขาก็ไม่ทำกันในโรงพยาบาลต่างๆ เขาทำกันในแลบอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับตรวจให้คนทั่วไปด้วยซ้ำไป ดังนั้นเราไม่มีโอกาสรู้นะครับ เราสามารถกระตุ้นมันได้ แล้วกระตุ้นเยอะก็ไม่ได้เกิดปัญหาด้วยนะฮะ อ่า โอเค เท่านี้นะครับ หวังว่าหลายๆคนคงจะได้ความกระจ่างเพิ่มขึ้นนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็สอบถามมาได้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ